ที่มาที่ไปของชื่อขุนก๋องนี่คือมาจากอย่างไรครับผม
ขุนก๋องเนี่ยสมัยโบราณนี่เขาว่า มันเขาไปที่ไหนได้เขาไปที่ไหนมันบ่มีสักบ่มีที่ไหว้สักที่อ่ะ
ครับ
เอาอย่างมากองที่ขุนก๋องเนี่ยว่ามันเป็นครูบาเล่าให้ฟังเดี๋ยวนะ
อ๋อ อ๋อ
เอาอย่างมากองที่ขุนก๋องนี่
ขุนก๋อง
เขามากองไว้นี่อ่ะบ่มี
ที่ ห้วยห้องน่ะเขามาห้องที่ห้วยห้องเขาว่ากำโบราณมันได้นะ
ครับ
กำโบราณก็ห้องที่ห้วยห้องห้วยห้องแล้วก็มาของที่ของก่อนนี่แทนว่า
อ๋อ อ๋อ
มาของยังห้องหมู่นี่
ครับบัจใจเป็นชื่อคนเนาะขุนก๋องนี่บัจใจเป็นชื่อคนเนาะอ๋อ พ่อหลวงนี่มันชื่อห้วยอย่างครับพ่อหลวง ห้วยหมาดำ
ขุนกอง
แม่ขุนกอง อันนี้ห้วยหมาดำ
ครับ
แล้วนี่คือเตาถลุงเหล็ก ห้วยหมาดำนี่เฮาก็บ่ฮู้ความหมาย
บ่ฮู้ครับ
ของคำว่าห้วยหมาดำ
เออครับ
เฮาได้ยินมาเมื่อใดก็ได้ยินมาเบิ่นว่านะห้วยหมาดำ
ตั้งแต่เขา เออน่าจะครับน่าครับ ที่ปอบที่ปู่ย่าพุ่นเนี่ย
เช่นปู่ย่าตายาย
ครับนายที่จะก้องมันจะแน่เลยนี่นักเลยนี่มีอยู่นะแต่นายนี่ที่
ครับปืนอ๋อ
ผมปลูกกล้วยนี่มันปลาดิเนี่ย
อ๋อยังป้าอยู่นะครับเนาะอ๋อตรงไหนครับ
ปลา บวงสรวงเขานี่ละนี่
บนยอดนั่นกะ
ครับ
ตำแหน่งทหารในกองว่ะขุน
การมาตีเหล็ก
นี่หา
ในวันแรกเราอยู่บนดอยอ่ะ
ตอนสอน ลุงเนี่ยเหนือพวกมีที่หนึ่งก่อนเนี่ย ปลาใหญ่ๆนี่ตอนพูดเนี่ยเขาว่าล่ามาอยู่พวกโด
แม่นแม่นแม่น
อ๋อ
ว่าอยู่
ที่ห้อยติงสมัยก่อนเนี่ยเนาะห้อยติงนี่แต่ห้อยนี่มันมีอ่ะงูหนึ่งเนี่ย
ครับ
เป็นอย่าง
เป็นห้อยตีน
ห้อยติงเนี่ย
ห้อยตีนหมากะ
ห้อย มันจะติงโค้งนี่กะ
ตีนคนเนาะ
ตรงไหน
หมูห้อยละโซ่บะเขา
อ๋อ
เออซ่อมมาปะ
เมินแล้วเนาะใครมาได้
มึงอะแต่ยังใส่ไม่หิงนะ
จำใส่ไปเห็นเป็นห้อยตีน
ยังใส่เป็นห้อยเลยแล้วก็ปลาปุ่นเดปลาปุ่นอะที่ ของรีปุ่น
คุณลี่แหม
ห้อยหนึ่ง
มีแหมห้อยหนึ่ง
ครับ
ตรงที่เราจะหาเจออยู่ก่อน
ตำนานพระเจ้าเหลียบโลกเหรอ
ผมบอกนะ
เออแต่เป็นเรื่องเล่าผมได้กะ
เรื่องเล่านี่ก็ที่
มีแต่
หางไปเที่ยวนี่ก็
เขา บอกว่ามีเจอรอยเท้าตรงห้วยหมาดำเนี่ยหนึ่งจุด แล้วก็ขุนลี้ข้างบนอีกหนึ่งจุด
นี่เสียดายนะ ถ้าหูอยู่ตรงท่านอีกแฟนเราไปดู
นี่เลย
น่าสนใจมากเป็นรอยเท้า เป็นหอยพระบาท
เออพระบาทน่ะ
หอยพระบาท
โอ้โห
อันนี้น่าสนใจมากถ้ามีการประทับ
ถ้าอยู่ไกลนะถ้าจะอยู่แถวๆนี้นี่
เรื่องรอยพระพุทธบาท
อืม
หรือว่ารอย
แต่หอยพวกนี้ห่างกัน
เรื่องเล่าที่รอยพระพุทธบาท
ร้อยพวก
มันไก่
อย่างเงี้ยนะฮะ
ไกลครับ
เป็นฝ่ามือฝา
อยู่กลางพวกนี้
มันไก่
มันไกลนะนี่โทษ
อืม
เตี้ยวเป็นวันยังถึงเนื้อ
บ่ถึงด้วย
มันถึงวันก็
ขุนลี่ปะนี่
มันขึ้นดอยจะสูงขึ้นดอย
มันได้ขึ้นดอย
อื
อ๋อ
มัน
ขึ้นดอยเนี่ย
ม
หมู่ได้ก็ว่านี่คนเก่า
ทีนี้เขาว่า
คนเฒ่าเพิ่นว่าได
พระเจ้าเนี่ยกองเนี่ยพระเจ้าที่ใหญ่ๆเนี่ย
อ๋อ ครับ
เริ่มถ่ายรูปเป็น
เปิ้นมานี่
โอ้
หลักฐาน
นะเนาะ
นี่นะควายนี่มัน
สมัยก่อนเนี่ย ถ้าถึงดึงเนี่ยดึงดักดึงแปลงนี่นะ
ครับ ครับ
อืม
มันไม่เขาจะตีกองตีกองหรอก
ได้ยินเสียงก้องเสียงกลอง
ฉันได้ยินเสียงก็เสียงคนสมัยก่อนเนี่ยแต่ละมันคู่เมียนนี่จะเป็นแน่มือนี่กะ
สมัยก่อน ครับ ครับ ขุดเหมือง อ๋อเบิกให้เบิกสวน
มันจะเบิกคู่เหมือนนะเป็นเหมือน
อ๋อเหมือง
ขุดเหมือง ขุดน้ำเหมือง
จะเอาให้จะเอาใส่
จะเอาแนนี่
ระบายน้ำ
เข้าน้ำเข้านา
ครับจะเข้าน้ำ
มัน
อ๋อ
ว่ามาปาทองอยู่ที่นี่เลยเอาบ้าแล้ว
อ๋อ
มันเตะเตะบุอันนี้
หรือว่าถลุงทองเหลืองตัว
มาหู้เหมือนกัน
แต่นี้เขาอู้ได้นะนี่นะมันเตะเตะนี่เขาบอกหูเนี่ย
ถลุงเล็กหรือว่าถลุงทองเหลือง
ครับใช่เดี๋ยวถ้าทองเหลืองจะมี
ก็หมูมันคือแร่แต่ที่ตะการเป็นแร่เหล็ก
เดี๋ยวขี้ตะการอาจจะดูเหมือนกันว่ามันเป็น
ห้วยขวมีจี้ลืมบอก
ห้วยขัว
อยู่นี่นะจี้ลืมบอกหัวที่เขา
อ๋อ
ขัว
ขัวข้ามน้ำ
ขัวข้างหน้า
เอ๊ะทำไม บ่งบอกจื่อเลย
เอ๊ะมันเหมือนประวัติการ
ขัว
ขัว
ห้วยขัว ขัวข้ามเนี่ยเนาะสะพานข้ามเนี่ยเนาะ แล้วก็ห้วยหนี
คล้ายๆสะพานครับ
หนีคือหนีไปไกลๆอ๋อแปลกเนาะชื่อมัน
ถ้าจะแม่ละ
ชื่อมันแบบชื่อมันเป็นกิริยาการทำการทำหนีก็คือไป
ใช่ใช่ใช่
ทั้ง สายปกครองทั้งพื้นที่พื้นถิ่นนะคะ
อันนี้เป็นกิโลครึ่งนะครับที่เดินเข้ามาจากจุดที่เตาหลอมนี้นะครับ แล้วเดินจากเตาหลอมเนี่ยไปที่กำแพงคูบาอีกนะครับ ประมาณอีก4 กิโลนะครับที่จะถึงนะครับ ก็รถเครื่องก็เข้าไปได้อยู่นะครับ มอเตอร์ไซค์นะครับ แต่ว่าถ้าหน้าฝนแบบนี้ก็ทางจะลื่นหน่อยนะครับ แต่ก็เข้าไปได้อยู่นะครับ
กะเหรี่ยง โรหรือกะเหรี่ยงสกอร์เจ้า เนินเนี่ยค่ะคุณพ่อ อันนี้ตอนเด็กๆเขาก็บอกฮู้เนาะ
ไม่รู้แค่รู้นะ
เขาก็แบบได้แยกว่าอันไหนเป็นก้อนแร่ก้อนหินแม่นกว่าเจ้า
ไม่ได้แยกไม่ได้
เจ้า
แค่นี้พ่ออุ้ยแม่อุ้ยยังไม่รู้ด้วยนะ
ยังค่ะ
ห้วยห้อม
ห้วยห้อม
คือมาฮอมกันก่อน
อืม
เอาของมาฮอมกันนะครับ เอามาของมาฮอมที่บ้านห้วยห้อมก่อน แล้ว บ้านห้วยเหี้ยเนี่ยคือเอาของไปเหี้ยที่หั่นแล้วไปฮอมกันที่บ้านห้วยฮอมเป็นบ้านห้วยเหี้ยนะครับ
เออเออ ถ้าจะแม่ อันนั้นแหละ
เอาของไปเหี้ยที่หั่นแล้วก็เลยไปบ้านห้วยฮอมบ้านห้วยฮอมแล้วก็เอาของมาฮอมกันแล้วก็เข้ามาที่ขุนกองก็เลยเอาของมาฮอมกองกันนี่ทำกรรมหนึ่งนะครับ
เออ
แต่ที่ว่านี่คือบ่ฮู้ว่าเป็นอะหยังเนาะครับแม่นก่อ
บ่ฮู้ว่าเป็นบ่ฮู้ว่าจะเป็นอะหยัง
โหบ่ฮู้เลย
เป็นเงินเป็นทองก็บ่ว่า
แต่ ในธรรมที่ไปออกของ วัดทาขุมเงินน่ะเปิ้นว่าบ้านแม่ขุนกองที่นี่นะครับ
ครับ ครับครับ
ออกธรรมของครูบาคันธาคันธาโรนะครับวัดขุนกองเปิ้นฮ้องว่าแม่ขุนกอง
อาจจะสงสัยว่า แต่ละที่เนี่ยมันเกี่ยวข้องกับโลหะอะไร เพราะว่าทางภาคเหนือเจอทั้งแหล่งถลุงทองแดง ถลุงดีบุก ถลุงเหล็กนะครับ เตาเผาปูนก็มี คราวนี้วิธีเบื้องต้นที่หากท่านเจอร่องรอยการเผาเหล่านี้เนี่ยที่เรามีขี้แร่หรือบางคนจะเรียกเหล็กไหลหรือเรียกตะกันอะไรก็แล้วแต่นะครับ จุดสังเกตแรกเวลาเราจะดูว่าเขาเกี่ยวกับกระบวนการผลิตโลหะหรืออะไรเนี่ย อันแรกก็คือเครื่องมือแรกเลยก็คือเรื่องการดูสีของสนิม นะครับ เพราะ ตัวโลหะแต่ละชนิดมันจะมีแร่ที่มาออกไซด์ต่างกันนะครับ
สนิมสีไม่เหมือนกัน
เช่นตัวกลุ่มตะกั่วก็จะมีออกไซด์สีขาว ทองแดงออกไซด์สีเขียว นะครับ ขณะเดียวกันเหล็ก จะมีออกไซด์สีแดงนะครับ หรือน้ำตาลแดง เพราะฉะนั้นที่ทุกท่านเห็นอยู่เนี่ยท่านจะสังเกตได้เลยว่าตัวตะกันตัวกากแร่นะครับ ที่เหลืออยู่เนี่ยมันจะมีสีออกน้ำตาลแดง นะครับ อันนี้เลยเป็นตัวที่จะเป็นข้อบ่งชี้เบื้องต้นนะครับ ว่า ตัวร่องรอยแหล่งกิจกรรมที่เกิดขึ้นนะตรงนี้น่าจะเกี่ยวข้องกับการถลุงโลหะเหล็ก นะครับ นี่คือตัวเบื้องต้น คราวนี้ประเด็นที่ต่อมาก็คือเราอาจจะต้องดูว่าหลักฐานที่เราพบหนึ่งเรารู้แล้วว่าน่าจะเกี่ยวข้องกับโลหะเหล็ก สองประเด็นที่เกี่ยวข้องว่าที่นี่น่าจะเก่าแก่แค่ไหนนะครับ ถ้าเก่าแก่แค่ไหนเนี่ย เนื่องด้วยทุกวันนี้เนี่ยเราทำงานในพื้นที่บ้านโฮ่งกับอำเภอลี้เยอะ และเราจับจุดสังเกตต่างได้แล้วว่าที่บ้านโฮ่ง 1,500 ปีที่แล้วนะครับเขามีเตาหน้าตาเป็นยังไงนะครับ แล้วก็ที่ลี้เตามันเก่ากว่าไปอีก 1,000 ปี ก็คือที่ลี้เนี่ยเตาอายุ 2,500 ปีนะครับ ก็จะมีหน้าตาแตกต่างกันไปอีกนิดนึงนะครับ แต่ไม่ได้ต่างกันมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยเหมือนผมในหน้าที่ของนักโบราณคดีคือถ้ามาดูเนี่ยผมอาจจะต้องจำแนกหลักฐานพยายามจำแนกหลักฐานว่าเตาเนี่ยในอดีตหน้าตาน่าจะเป็นยังไง และกำหนดอายุเบื้องต้นว่าเตาแห่งนี้น่าจะเก่าเท่าไหร่ แต่เบื้องต้น เตาแห่งนี้นะครับ อันนี้กำลังเท่าที่ดูเบื้องต้นนะครับ ไม่น่าจะ อ่อนมากว่า 1,500 ปี นะครับ ตอนนี้ 1,500 ปีอัพแน่นอนนะครับ เนื่องด้วยอะไร เพราะเราไปดูแหล่งถลุงเหล็ก 500 ปีที่แม่โถมาแล้วนะครับ เตาก็หน้าตาอีกแบบหนึ่งเลย ขยะที่เขาทิ้งไว้ก็อีกแบบหนึ่งนะครับ สิ่งที่ท่านเห็นอยู่ข้างหน้าเนี่ย อันนี้ไม่ใช่ของสวยงามนะครับ มันคือขยะที่คนโบราณทิ้งไว้ เขาเข้ามาถลุงเหล็ก แล้วเขาก็เอาเหล็กออกไปใช้ที่อื่น สิ่งที่ท่านเห็นก็คือเขาเขี่ยขยะทิ้งไปเป็นกอง นะครับยิ่งกองขยะยิ่งสูงเท่าไหร่ยิ่งแสดงให้เห็นว่าเขาทำพื้นที่ตรงนี้มากเท่านั้นก็คือเป็นอุตสาหกรรมเท่านั้นเหมือนเช่นที่อีสานที่บ้านกรวด
ใช้นาน
ที่ปืนใหญ่ยิงถล่มไปมาเนี่ยบุรีรัมย์เนี่ย
บุรีรัมย์
ตรงนั้นกองตะกันสูงประมาณ 5-6 เมตรนะครับลึกลงไป ส่วนที่บ้านโฮ่งที่ป่าป่วยครับที่ตรงเราไปดูนกยูงกันนะครับ
ค่ะด้วยกันค่ะ
ตรงนั้นด้วยการเนี่ยชั้นตะกันลึกลงไปนะครับประมาณ 2 เมตรครึ่ง นะครับไอ้จุดเหล่านี้เนี่ยมันแสดงให้เห็นว่าเขาทำการถลุงในพื้นที่มาอย่างต่อเนื่องยาวนานแต่ขณะเดียวกันที่ลี้นะครับ ชั้นถลุงไม่เกิน20เซน แต่ถี่หมายความไงหมายความว่าเขาทำจุดหนึ่งก็ทำไม่นานครับแต่ขยับออกไปอีก5เมตรก็เจออีกกอง5เมตรก็เจออีกกองเต็มไปหมดแสดงว่าพฤติกรรมของคนโบราณเนี่ยต่างกันก็คือไม่ทำติดที่ที่เดิม
ค่ะ กระจาย
แต่พยายามจะขยับไปเรื่อยๆ
ย้ายไปเรื่อยๆ
นะครับ คราวนี้เดี๋ยวเบื้องต้นเดี๋ยวผมอาจจะตรวจสอบ เพื่อหาก็เรียก identity นะครับอัตลักษณ์ของเขาว่าเขาน่าจะอายุเท่าไหร่กันแน่ระหว่าง 1,500 กับ 2,500 เป็นวิธีการเปรียบเทียบเบื้องต้นนะครับโดยที่ยังไม่ต้องเจาะหาถ่านไปเข้าห้องแลบคือปกติเนี่ยผมจะหาถ่านที่มันค้างอยู่ในตะกันตัวเนี้ย
ครับ
ค่ะ
นะครับ ไปส่งไปที่ห้องแลบที่มหาลัยไวกาโตที่นิวซีแลนด์นะครับ เพื่อจะดูว่าตัวถ่านเนี่ยมาโดนเผาครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่แล้วมันจะโดนบล็อกไว้โดยตะกันจากกิจกรรมการถลุงครั้งนั้นนะครับ เราก็จะรู้เลยว่าการเผาไหม้ครั้งนั้นเกิดขึ้นเมื่อกี่ปีมาแล้ว นะครับ แต่ตอนนี้ เนื่องด้วยเรายังไม่สามารถส่งตัวอย่างได้นะเพราะตัวอย่างหนึ่งก็ตกตัวอย่างละประมาณ 30,000 นะครับเราก็ใช้วิธีการเปรียบเทียบรูปแบบหน้าตาเตากันก่อน เพื่อเป็นข้อบ่งชี้เบื้องต้นว่าเตาตรงนี้น่าจะเก่าเท่าไหร่กันแน่ระหว่าง 1,500 กับ 2,500 ไม่อ่อนไปกว่านั้นแน่นอนครับตอนนี้
อืม อืม
ไม่ใช่สมัย
ไม่ใช่กลุ่มแม่โถ
ไม่ใช่กลุ่มแม่โถครับคนละแบบ
แม่โถ500
ข้อดีของทางเหนือก็คือพอเปลี่ยนห้วงเวลาไปหน้าตาของเตาก็เปลี่ยนแปลงไปเลยครับ
ค่ะ
เปลี่ยนไปพลิกหน้ามือหลังมือเลย นะครับ แล้วก็อันนี้ก็คือน่าจะเป็นเตาก่อนประวัติศาสตร์นะพูดง่ายๆก็คือ เตาก่อนพระแม่จามขึ้นมา
อืม
<laughs> อ่ะง่ายๆ
ถ้า 1,500 ปีนะ
เพราะ ก็เดี๋ยวผมกำลังให้พี่เจ้าหน้าที่
ช่วยกันดู
ตอนนี้เราเจอชิ้นที่มันน่าจะเป็นกำหนดอัตลักษณ์เตาได้แล้วกำ
พอเจอ พอเจออีกกี่ชิ้น
ลังเป
อิา
ดอยู่ ส่วนชิ้นนี้ถามว่าตรงไหนเป็นส่วนไหนของเตาคือเป็นส่วนฐานของเตานะครับ เขาจะปั้นเตาไปบนดิน แล้วเขาจะขุดหลุมดักขี้แร่อยู่ข้างล่าง
เนี่ ยแต่ก้อนตา
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเจอเนี่ยตัวฐานเตาที่เขาปั้นคือตัวนี้ นี่คือส่วนข้างในห้องไฟเผาเตาเขา มันจะโดนความร้อนอย่างรุนแรงจนมีลักษณะเป็นตะกันเคลือบอยู่ นะครับ
อ๋อไงรูเติมอ่ะ
อย่าแดงที่บอย
จะไปกระทบรูปร่างรูนะเดี๋ยว ไปช่องไฟกับเติมอากาศ
ช่องไฟ
คือตอนนี้ทั้งไฟทั้งเติมอากาศเขาอยู่ในใช้ร่วมกัน ซึ่งมันจะเรียงรายทุกประมาณไม่เกิน10 เซนรอบตัวเตาเลย
รอบเลยใช่ไหมครับ
รอบครับรอบ ถ้าของบ้านโฮ่งอ่ะมันจะเป็นรูตรงๆแบบนี้ แต่ขณะเดียวกันของลี้ครับของลี้เขาจะเป็นรูรูปทรงกรวยแล้วก็ทะแยงประมาณ45องศา
เฉียงเข้าไป
เขาจะทำเตาเป็นเตาไซโคลนที่ลมมันหมุนวนข้างในครับแต่อันนี้คือเข้ากันไปตรงๆเลย เทคนิคของบ้านโฮ่ง นี่อันนี้ยังไม่วนของบ้านอันนี้คือเข้าไปแล้วก็เข้าพุ่งตรงเลยแต่ขณะเดียวกันของลี้อ่ะมันจะเฉียงด้วยทะแยงด้วย หนึ่งคือรูเป็นรูปทรงกรวย
นึกออกไหม
พอกรวยเสร็จปั๊บทะแยง
ลมจากข้างนอก
ความใหญ่ความกว้างน่าประมาณสักเท่าไหร่ครับพอคำนวณได้ไหมครับ
ถ้าขั้นนี้
เตาเนี่ยมันจะประมาณสักเท่าไหร่
ถ้าผนังความโค้งนี้จริงจริงมันต้องใช้ตัววัดแต่ถ้าคาดการณ์เลยตอนนี้มาตรฐานบ้านโฮ่งคือ90 เซน
90 เซน
ก็ถือว่าประมาณนี้
อ๋อ
แต่ว่า
เส้นผ่าศูนย์กลาง90
90
ถ้าโค้งขนาดนี้ใหญ่กว่านะอาจารย์
ครับ
ถ้าโค้งขนาดนี้ใหญ่กว่าถ้าเราดูไอ้ความโค้งของเตา
อาจจะ
อ๋อมันอยู่ที่อ๋อโทษทีอันนี้มันอยู่ล่างสุดโทษที
ล่างสุดครับ
ล่างสุดโอเคแต่ตีนมันอาจจะใหญ่แต่ข้างบนมันจะ
กว้าง
สอบ
สอบ
อะไรให้ความร้อนเยอะกันครับอาจารย์ระหว่างเฉียงวนกับไอ้
ไม่ อันนี้ครับ มันจะขึ้นอยู่กับการที่จะทำให้เกิดสภาวะความร้อนในเตามากกว่า ถ้าเป็นเตาเข้าตรงความร้อนมันจะร้อนสุดประมาณจุดศูนย์กลาง
อยู่ตรงกลาง
แต่ขณะเดียวกันขณะเตาไซโคลนเนี่ยมันจะวนอยู่ตามผนังเตารอบๆก็เป็นที่มาที่ถลุงเหล็กที่ทดลองถลุงเหล็กที่พิพิธภัณฑ์นะครับได้มาเป็นเหล็กรูปทรงโดนัทอ่ะ เพราะว่าความร้อนมันอยู่ขอบเตาครับเหล็กมันก็จะไปรวมอยู่ตามขอบเตา ได้เป็นเหล็กรูปโดนัทแทน แต่นี้
แต่นี่เป็นก้อนกลม
ได้เป็นก้อนอยู่ตรงกลาง
อ๋อถ้ารูตรง
วัตถุดิบถูกเผาสูงสุด เคยหลอมอยู่ตรงไหนไง อันนี้หลอมอยู่ตรงกลาง
ตรงกลาง
ครับ
ส่วนใหญ่ก็จะขุดหลุมลงไปกลางๆถ้ามันค่อนอยู่ทั้งลุ่ม
ขึ้นอยู่ก็คือจุดที่ร้อนเนี่ยพวกนี้ขึ้นอยู่เราจะสามารถส่งอากาศเข้าไปได้ลึกแค่ไหน ในงานโบราณคดีผมจะหาจุดที่เป็นส่วนฐานเตาเป็นหลัก เพราะปากของเตาเนี่ยเราหามันบ่งบอกอะไรไม่ได้เพราะมันก็คือดินปั้นโค้งๆเหมือนกันนะครับ แต่อัตลักษณ์นะครับของกลุ่มเตาทั้งลี้บ้านโฮ่งเราจะดูได้จากองค์ประกอบส่วนฐานเตา เตาถลุงเหล็กจะมีองค์ประกอบสำคัญก็คือ1ตัวเตาหรือผนังเตาที่ปั้นขึ้นมา กลุ่มลี้บ้านโฮ่งจะมีลักษณะร่วมกันคือการใช้เหมือนมือลูบปั้นดินโครงสร้างซึ่งเป็นดินเหนียวตอนที่เขายังเปียกอยู่เพราะฉะนั้นจะปรากฏรอยนิ้วมือที่รากหรือรูด
ตะกี้อะค่ะ
ผนังเตาละเลงดิน นะครับ ทั่วไปในของกลุ่มเตากลุ่มนี้อาจจะปรากฏมากปรากฏน้อยแล้วแต่แต่ละชิ้นไปนะครับ 2ส่วนฐานเตาจะประกอบด้วยองค์ประกอบ2อย่างก็คือ 1 ช่องระบายตะกัน เวลาถลุงแล้วนะครับ แร่มันพอมันโดนเผาแล้วเนี่ยมันจะได้สองอย่างก็คือเป็นกากแร่ก็คือตะกันกับตัวก้อนโลหะเหล็ก นะครับ มันจะจับตัวแยกอยู่ก้อนที่เป็นไอ้ส่วนที่เป็นตะกันที่เป็นเหมือนน้ำลาวาเหลวๆสีแดงๆนะครับ ก็จะถูกเจาะระบายออกมานอกเตา นะครับ ก็เลยเป็นที่มาขี้เหล็กดำๆที่หลายคนจับเล่นกันอยู่ นั่นก็คือกากแร่หรือขี้แร่ ซึ่งกากแร่ก้อนไหนถ้าแม่เหล็กดูดติดแสดงว่า มีเหล็กยังเหลือในระบบนั้นเยอะก็คือตกค้างหนึ่งในตะกัน แต่ถ้าช่างยิ่งเก่งเท่าไหร่ ยิ่งรีดเหล็กออกจากระบบได้มากเท่าไหร่ ในตะกันนั้นก็จะมีเหล็กหลงเหลืออยู่น้อย มันก็จะกลายเป็นแค่แก้วก้อนหนึ่งก้อนแก้วเราก็จะเอาแม่เหล็กดูดไม่ติด นี่หลักการง่ายๆ ครับ
บ้านโฮ่งลี้บ้านโฮ่งสุโขทัย
ขณะ การเราไปเราข้ามไปที่กลุ่มลพบุรีที่ชัยนาทหน้าตาคนละแบบนะครับ อีสานหน้าตาคนละแบบบูจังวาเล่ที่มาเลเซีย หน้าตาคนละแบบ
Product นี่คือ มัน export ไปหมดแล้ว
ส่งไป ส่งออกนอกพื้นที่ครับ
จนไม่เหลือใน area เราให้เห็นหน้าตา
ซึ่งก็สอดคล้องกับอายุนะว่าเขาเป็นยุคตั้งต้นไง
เนี่ย
ใช่
ที่ทุกอย่างมีค่าชิ้นเล็กแค่ไหนก็ยังมีค่า
เก่ามาก
ก็แบบอย่างหนึ่งที่เป็นลักษณะเด่นของกลุ่มลี้บ้านโฮ่งเลยก็คือสิ่งที่เป็นรูกลมๆนี้นะครับ ที่ตรงนี้ สิ่งที่ผมต้องหาตรงนี้เพราะว่าลี้กับบ้านโฮ่งเนี่ยหนึ่งมีช่องตรงนี้เหมือนกันร่วมกันนะครับ ตอนนี้ เราเรียกช่องนี้ว่าเป็นช่องเติมอากาศและช่องไว้ดูสีไฟร่วมกัน เอาจริงๆคนโบราณใช้ฟังก์ชันอะไรบ้าง เรายังไม่รู้ชัดเจนแต่เราตีกลุ่มไว้2อย่าง คือใช้ทั้งเติมอากาศแล้วก็ดูสีไฟนะครับ เพราะฉะนั้นนี่คือส่วนฐานเตา สูงจากฐานเตามาไม่เกินประมาณ20 ถึง 25 เซนก็จะเจอช่องดูสีไฟ ซึ่งช่องดูสีไฟเนี่ยหรือช่องเติมอากาศเนี่ยมันจะเรียงรายรอบตัวเตานะครับ ห่างกันทุก10 เซน ถามว่าทำไมต้องทำห่างกันนิดๆเพราะเพื่อจะ เอาอากาศเข้าไปในเตาให้ได้มากที่สุดครับ เมื่ออากาศเข้าไปในเตาได้มากที่สุด ผลก็คือความร้อนจะสูงขึ้น เราเผาธรรมดาเนี่ย ความร้อนมันใช้ไม่สูงเนาะแต่เราจุดไฟทั่วไปมันก็100กว่าๆไม่เกิน200แต่การถลุงเหล็กมันต้องใช้ความร้อนตั้งแต่ 1,400 องศาอัพขึ้นไป แต่ถ้าเหมือนที่อาจารย์กล่าวเมื่อกี้ก็คือ ถ้าใครเก่งเรื่องการใส่ฟลักเข้าไป การใส่ฟลักเข้าไปก็คือจะทำให้อุณหภูมิการถลุงเหล็กเนี่ยมันลดลงมาเหลือสัก 1,300 1,200 ก็มี มันเป็นวิธีที่ทำให้เราไม่ต้องเปลืองทรัพยากรในการเผามากเกินไปนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยหนึ่งในปัจจัยในการถลุงเหล็กก็คืออากาศหรือออกซิเจน ที่ต้องเติมเข้าไปในตัวถ่านเพื่อให้ความร้อนมันดีดขึ้นไปจนถึง 1,400 อ่ะเราตีกลมๆ 1,400 ก่อน ยิ่งคุณทำให้อากาศเข้าไปในเตาได้มากเท่าไหร่ สภาวะภายในเตายิ่งนิ่งเท่านั้น พูดง่ายๆก็คือ ถ้าเราควบคุมสภาวะที่คนโบราณมันคุมไม่ได้ครับ เมื่อก่อนที่เขาต้องเซ่นไหว้ผี หรือมีบางที่จะต้องให้เฉพาะผู้หญิงถลุง เพราะเมื่อก่อนเขาคุมสภาวะในเตายังไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะอะไรกันแน่ เขาก็เลยเชื่อว่าเป็นเรื่องเหนือธรรมชาติ ครับว่ารอบนี้เซ่นไหว้ไม่ดีผีไม่ให้เหล็ก เซ่นไหว้ดีผีให้เหล็ก อันนี้ครับ การที่จะได้เหล็กหรือไม่ได้เหล็กเนี่ยท่านต้องคุมสภาวะเตาให้ดีถึงองศาเป๊ะแล้วก็ต้องนิ่งด้วยนะครับไม่ใช่แกว่งไปมานะ
มาดูเตามาดูเตา
แป๊บหนึ่งเดี๋ยวลมเข้าแรงลมเข้าอ่อนแบบนี้เหล็กไม่เกิดนะครับมันเหล็กก้อนแร่เหล็กที่เราใส่ลงไปมันจะกลายเป็นขี้แร่หมดเลย โลหะเหล็กเราจะไม่ได้ เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่คนโบราณคุมไม่ได้
เจอเตาแล้ว เจอเตาแล้วเนี่ย
แต่สภาวะเหล่านี้นี่แสดงว่าคนโบราณ เมื่อก่อนเขาพยายามเรียนรู้เขาพยายามคุมความร้อนในเตาให้ได้เพราะว่าถ้าคุณเปิดช่องอากาศเข้าไปช่องเดียวหมายความยังไงหมายความว่าความร้อนมันจะถึงไม่ทั่ว
เจอขอบ
เขาเลยพยายามเจาะรอบๆตัวเตาเพื่อให้อากาศเข้าทุกทาง จะได้ร้อนทั่วเตา
เหมือนที่ลี้
และการที่มีช่องนี้เนี่ยมันเป็นช่องเข้าไปตรงๆนะครับ บ่งชี้ว่าเตานี้มีความเป็นไปได้ว่าเป็นเตาที่มีเทคนิคเหมือนกับที่กลุ่มป่าป่วยบ้านโฮ่ง
ค่ะ
ลำพูนไม่ใช่ที่ลี้
ไม่ใช่ที่ลี้
ขณะเดียวกันที่ลี้จะเป็นเตารูปจะเป็นช่องเติมอากาศรูปทรงกรวย
ไซโคลน
แล้วก็ทะแยงกับผนังเตาประมาณ 35 องศาครับ
ยัง อ่า
เรียงรายแบบนี้เหมือนกัน
อืม
ผลตามมาก็คือจะก่อให้เกิดสภาวะในเตาก็คืออากาศหมุนวนเป็นวงกลมในเตา
เป็นจักรใบพัด อืม
เหมือนพายุเหมือนไซโคลน
อืมอืม
เราเลยเรียกว่าเตาไซโคลนเป็นชื่อเล่น
อืม
นะครับแต่นี้ก็คือเขาเติมอากาศเข้าไปตรงๆตรงๆก็คือเพื่อมุ่งให้ใจกลางเตาร้อน ซึ่งเป็นเทคนิคเฉพาะของกลุ่มบ้านโฮ่งเราเจอแบบนี้ตั้งแต่บ้านป่าป่วยไปจนถึงบ้านแม่หาน นี่เป็นเทคนิคเฉพาะพอเราข้ามไปฝั่งลี้ปั๊บ ช่องเติมอากาศนี้คนละรูปแบบกันเลย
เป็นแบบอินเดียอืม
นี่คือเป็นสิ่งที่เห็นว่าคนโบราณเขาเรียนรู้และเขามีภูมิปัญญาสูงมากในการที่จะคุมสภาวะในเตานะครับ เพราะฉะนั้นการถลุงเหล็กหลายคนอาจจะคิดว่าง่ายนะครับที่ไม่ใช่ว่าเราใส่ไฟเผาความร้อนเป่าแก๊สแล้วเกิดนะครับเวลาเราเอาแร่เหล็กมาแล้วเราไปเป่าแก๊สเนี่ยสิ่งที่ได้มานั่นคือตะกันนะครับสแลกนะครับไม่ใช่โลหะเหล็กนะครับ การที่จะได้โลหะเหล็กมันต้องมีองค์ประกอบของตั้งตัวคาร์บอนมอนอกไซด์ตัวคาร์บอนตัวถ่านตัวอะไรก็แล้วแต่ออกซิเจนที่เติมเข้าไป และสภาวะความร้อนต้องนิ่งต้องพอดีเป๊ะถึงจะได้เหล็กออกมานะครับจึงไม่ใช่เรื่องง่าย จึงไม่แปลกว่าคนโบราณได้รับการยกย่องว่าใครถลุงเหล็กได้เป็นพ่อมดหมอผี
มีนักเล่นแร่แปรธาตุ
เล่นแร่แปรธาตุได้ เพราะไม่ใช่ใครจะเอาเหล็กมาเผาไฟแล้วคุณก็ได้โลหะเหล็ก นะครับคุณต้องคุมสภาวะในเตา
คุณ รู้ศาสตร์
เพราะจึงไม่แปลกที่ ในหลายๆชาติพันธุ์ทั่วโลกครับเขาบอกว่าการที่เหล็กจะเกิดขึ้นมาได้เนี่ยก็ไม่ต่างอะไรกับการคลอดออกมาของเด็กหนึ่งคนนะครับ เขาเปรียบตัวเตาเนี่ยเสมือนไงเสมือนในแอฟริกาครับตัวเตาเนี่ยเปรียบเสมือนช่องคลอดผู้หญิงอะพูดตรงๆนะครับ ช่างเวลาปั้นก็ต้องลงไปปั้นอยู่ตรงกลาง ปั้นก็จะปั้นขึ้นมาเรื่อยๆ การที่เราเติมแร่เข้าไปก็คือเหมือนเติมเชื้อของฝั่งชายเข้าไป แล้วคุณต้องเลี้ยงสภาวะนั้นให้ดีสุดท้ายคุณจะได้ก้อนเหล็กออกมาก้อนบลูม นั่นคือบุตร คือบุตรเพราะฉะนั้นถ้าคุณประคบประหงมสภาวะเตาไม่ดี บุตรคุณไม่ได้ ก็เลยตอนนี้ที่เขายังเป็นข้อกังขาก็คือเล่นตามกันอลังการขนาดนี้แล้วบ้านเมืองมันอยู่ไหน